พลังงานแสงอาทิตย์
มาดูอุโบสถ ของหลวงพ่อสูง
พ่อสูง
หลวงพ่อสูงหลวงพ่อชลี
พ่อสูง 188
เพิ่นสิฉลองปีหน้าปีฮื้อนี่ล่ะ ได้ สงครามสีมาก่อน
ปลูกไว้ก็ยังผู้เฮ็ดงานเนาะ
โอ้ต้นโพธิ์ ตั้งแต่ที่แรกเพิ่นติหลวงพ่อนี่
ครับต้นโพมาจากอินเดียเด้นี่
โอ้
ปีผมมาอยู่นี่ปี57นี่ 11ปีเด้นี่11ปีได้ส่ำเนี่ย
ครับ แสดงว่า
11ปี
เอาขี้ดินไปอบเงามันตัวนี้เนาะ
ครับพุ่นน่ะปลูกอยู่ต่ำๆหมดเลยนี่ เนี่ยแต่อบเงามันค่อยขึ้น
ครับ
ที่ กระแดงนั่นนะ พอได้ดินอบแล้วเริ่มใหญ่เลย
โอ้
โยมแนะนำว่าปลูกอีกต้นนึงอาจารย์มาสั่น
โหมัน
ให้มันคู่กัน
แม่นอยู่แต่ว่า มันส่ำนี้เนี่ยมันสิใหญ่แฮงเด้
ควบคุมเลย
ควบคุมเบิดแล้วต้นอันโบสถ์เฮานี่นั่นเลยแล้ว
บ่เขาบ่ให้มันสูงแห้งก็คือตัดควบคุมไว้นะ ให้มันเป็นพ่อแค่ไหมพระอาจารย์
ครับผม
บ่ให้มันใหญ่แห้ง นี่ผมก็ตัดออกนี่เขาบ่ตัดออกมันสูงกว่านี้ เสียไม่ออกว่ะ ไม่ออกก็
พุ่นละทางนอกพุ่นละทางหนทางพุ่นละ
บ่ว่านึกว่าจะไม่ออกเพิ่นเอากับเขามาส่งนะ บ่ทันแล้วนะเนาะ
ครับ โอ้ มาดูอุโบสถ
ภาพวาด
ฝาผนัง
จิตรกรฝาผนัง 500,000 บาท
500,000ตินี่ราคาค่าวาด
โดยเฉพาะภาพวาด 500,000 ทั้งหมด ตอนที่พระอาจารย์มา วาด
ครับ พระพุทธรูปก็จะมันคือหลวงพ่อเนาะ
ฮะ ไฟติดสองตัว ติดตัวแรกก็ลื้อออกติดใหม่ เสียสองต่อเลย
โอ้โอ้ค่าวาดฝาผนังนี่500,000มาติ
ครับเบิ่งไฟหลอดกลางเลย เป็นที่
โอ้ งามงามงาม
มันจะเปลี่ยนสีนะ
ครับ หลวงพ่อ สมมุติว่าเฮาทาสีทองทั้งหมดอยู่ในตัวโบสถ์นี่สิงามบ่
ฮะ
ทาสีทองซื่อๆนี่แหม
งามผมมักเลย
โดยที่บ่มีรูปอิหยังเลยนี่
ครับ ผมก็ว่าตัวไหนที่ทาสีทองพอดีเขาเจ้าภาพ นี่
ผมสิเอาสั้นบ่หึ ทาสีทองไปเลยแหม
ดี
บ่แม่นทาสีทองผมสิลงรักปิดทองแบบว่าลงรักใส่ฝาผนังปูนซื่อๆนี่แหม ทั้งหมดเลยแหม งามงามงาม โอ้ ผู้เพิ่นบารมีหลายเนาะ อยู่กับบุญวาสนาเด้ ผู้ใดก็ได้
ว่าสิมีเจ้าภาพ
แม่น
ครอบครัวหนึ่งนี่มาเสียสละ 6-7 ล้าน บ่ง่ายๆ เนาะ นี่คือทำครอบครัวหนึ่งเลย
แม่น โอ้ เขาเจ้าผู้เดียวเลยติ ผู้เดียวเลยติ
ผู้เดียวเลย เฉพาะครอบครัวของดอกเตอร์หวาน
เออ นี่ มักต้นโพธิ์จังซี่
เนาะ ต้นโพธิ์ก็ได้งาม ก็ภาพนี่ก็งามตัว
คันแม่นวาดคือสิ ผมสิวาดภาพ
เขาบ่ได้วาดใส่ผนังเลยเด้ เขาวาดใส่ผ้าเด้
ตัวเนี้ย
ครับ มาแปะนี่ตัวเนี้ย
เอา
นี่เป็นผ้าเด้ นี่ เอา นี่เป็นผ้าเด้ นี่
เออ บ่ได้วาดฝาผนังติเด้อ บ่ เอา มันได้ทนบ่หลวงพ่อ
เพราะว่าทนกว่าใส่ฝาผนัง มันบ่ผุบ่พอง เห็นบ่ เขารื้อไฟผมออกหมดเลย เพราะไฟติดแล้วเขารื้อ นี่เป็นผ้าเด้
เอา
เออ บ่แม่นวาดใส่ผนังนี่ วาดใส่ผ้ามาแปะเอา
โอ้ย นี่แหละผมย้านมันลอก
เขาก็ว่าบ่ลอก เขารับประกัน
เนี่ย มันบ่ติดเนี่ย มันบวมแล้วในนี่
มันก็ต้องมีฟองอากาศแน่เลย
เนาะ ฟองอากาศข้างในไหม โอ้ จังซี่เพิ่งเห็น
เนี่ย เบิ่งเผินๆ เนี่ย นึกว่าจะเป็นภาพวาดใส่ผนัง บ่แม่นเด้ นี่ยังบ่เป็นผ้าครับเนี่ย ที่มาเห็นตอนนั้นที่หลังๆ หลายๆ เนี่ย คือเขามาตีกรอบซื่อๆ
โอ้
ตัวนี้ใส่ฝาผนัง นี่ก็ใส่ฝาผนังนี่
ครับ
นี่ใส่ฝาผนังนี่ นี่ใส่ฝาผนัง แต่ตัวนี้รูปนี่คือเป็นผ้าครับ
ครับ
เป็นแผ่นผ้าผืนใหญ่ๆ นะ เพราะว่าผ้าเนี่ยม้วนแล้วเป็น
โอ้
ม้วนแล้วเป็นหลายหมื่นนะนี่เรียก
เท่าไหร่นี่หลวงพ่อ
ฮะ
เท่าใดภาพนี่ เฉพาะภาพหลังฝาพระพุทธรูป
รวมหมด รวมหมด มันรวมนะ รวมหมดนี่ 500,000 รวมหมดเนี่ย
ทางหลังนี่พอ 50,000 บ่น้อยเนาะ
ผมว่า โอ้ย เกือบแสนอยู่นี่ ผมว่า
ภาพนี่ภาพเดียวติ
6-7 หมื่นนี่ภาพเดียวนี่แหละ
นี่จึงได้ภาพต้นโพธิ์นี่ไหม
ครับ
หลังพุทธรูป
แต่นอกนั้นก็สีทา สีทองหมดเลย
สีทองเอานะ
โอ้ย ผมว่าสำหรับผมเนี่ย ผมว่าแพงนะ มันเป็นช่างทางกรุงเทพฯ เขา มันเป็นทางบ้านนอกนะ
อ๋อ
เออ มีช่างหนึ่งเนี่ยอยู่
ครับ
อุดรนี่แม่นมาวาดอยู่ของอาจารย์แดงเนี่ย อยู่บ้านหนองแก ผมก็ยังมักอยู่ งามอยู่ครับ งามอยู่ บ้านหนองแกนี่ไหม
ภาพจังซี่บ่
ครับ วาดได้งามคือกัน ก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่
ครับ
ภาพที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่
เออ เพิ่งเห็นนี่แหละเว้ย เขาเจ้าวาดเส้น
มันผ้า เพิ่งมาปี 2 ปีนี่ แต่กี้บ่มีดอก
มันสิทนบ่เนาะเนาะ วาดฝาผนังแบบสมัยใหม่วาดใส่ผ้าซะก่อนยังไปติด
ไม่ติด
งามคือกันภาพคมคือกัน ประสูติตรัสรู้
ปรินิพพาน
อันนี้ลงจาก สวรรค์ ชั้นดาวดึงส์เป็นตักบาตรเทโว อันนี้ปรินิพพาน อันนี้ปฐมเทศนา
นี่เดี๋ยวผมเสียเบิ่งภาพ
ครับ
นี่คืออยู่นี่บ่
ครับผม
นี่อยู่นี่บ่ นี่ วันนี้อันนี้ภาพ ที่ผมไปถ่ายมาของที่ว่าของอาจารย์นะ ที่วาดใส่ผนังได้เลย
ครับผม
เนี่ยที่ว่าสร้าง ที่ว่ามาวาดให้อาจารย์แดงนะที่ว่าสร้างจากอุดรนะ
ครับ
นี่ นี่เห็นบ่ผมก็ว่างามเลยครับนี่วาดใส่ฝาผนังได้ด้วยนี่
บ่แม่นใส่ผ้า
บ่ครับนี่ นี่เห็นบ่
ครับผม
นี่วาดใส่ฝาผนังเลย อันนี้คืออยู่หนองแกนี่ไปเบิ่งใกล้ๆก็ได้
ครับ
ก่อนฮอดบ้านโนนสวรรค์นี่นะ นี่ภาพอยู่นี่บ่
ครับ
นี่ภาพอยู่นี่ นี่ภาพอยู่นี่ นี่ภาพนี้
อันนี้ตอนใดหลวงพ่อนี่
นะ
อันนี้ตอนใดนี่
เอา อันนี้มันเป็นการชนะมาร ประการนี่พระหงส์นะ
โอ้
นี่ตัวนี้ก็สิเป็นองคุลิมาลเนี่ยองคุลิมาล
องคุลิมาล
อันนี้ก็นางกิญจมานวิกาเนาะ
กินจ้าบ่นี่ โอ้ ตอนนั้น มัดอันนั้นใส่ท้องมันบ่
มาสัจจังเนาะ ว่า
อันนี้บำเพ็ญบารมี ศีลบารมีนี่ แม่นบ่
อ๋อ ก็ของบทพระหงส์นั่นแหละ ตัวนี้ก็บทท่อนที่สัจจัง แล้วก็มานันโทเนาะ
นันโทปนันทะ
มาทุกขะ ตัวนี้ก็คือพระหงส์แม่นบ่
ครับ
พระหงส์นี่ก็มาลาติเล นาลาคิริงก็ว่า
ครับ
ผจญกับช้างนาลาคิริง นาลาคิริงก็อุคิตคักก็ผจญ
ครับ
องคุลิมาล ครับ ก็มานางกิญจมานวิกา กัตวานันตะ
อุโบสถ งามงาม
สันเตนะโส ครับ วิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา
ภวตุเต
ชยมังคลัง
ติ
นี่ให้เบิ่ง เพราะคันสนใจติดต่อผมได้นี่ ผมติดต่อ ผมมีเบอร์โทรอยู่นี่ นี่
ครับผม
นี่ เรามาทีหลังก็จะบอก เรามาทีหลัง ผมก็ยังเสียดายอยู่ เราตีราคา
เด้
สาม
โอ้
ตัวนี้ห้า เห็นบ่ล่ะ
โอ้ย มันตั้งบ่ใส่กันสร้าง ผู้มาทีหลังก็ว่า โอ้ย ของผมถืก ผมบอกแค่ 300,000 ที
นี่
ครับผม
นี่ผมมักภาพนี่ไหม ที่แสดงธรรมไหม
ครับ
นี่ตัวนี้แสดงธรรมบ่ตัวนี้ก็แสดงธรรมเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามันคนละ จินตนาการของสร้างนะว่าไงคือให้สร้างเขา
ครับผม
ออกไอเดียของเขาเลยเขาบอกกันว่าประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน
ครับ ครับผม
แล้วก็ผจญมารแบบประการบทพระหงส์
ครับ อืมครับ
เขาก็สิไล่ไปเลย พาหงส์
ครับ
มาลานาลาอุคิตกัตวาสัจจังนันโท
ครับ ครับ
ก็ เจตา เห็นบ่ล่ะ
นี่งามไปเลยหลวงพ่อ
นี่ภาพผนังภาพใช้ผนัง คือดอกบัวนี่ดอกบัว
ครับ
ผมใส่ผนังเลยว่าอยู่นี่เลย
โอ้นี่บ่แม่นพระ
บอก
โอ้
เป็นผนังเลยเป็นปูนเลย
ครับผม
เพราะว่ามันสิลอกมันสิ
อืม
บวมนะตัวนี้เพราะมันทน
ครับ
ตัวนี้เป็นผ้านี่ผ้า แม่นบ่ล่ะ ตัวนี้เป็นผ้าบ่ล่ะเป็นนะเนาะ
เป็นผ่าน
มันกลมกลืนเลยเนาะ
ครับ
มันกลมกลืน ผนัง บ่เป็นผ้าบ่เป็นผ้า คันผมบ่บอกเนี่ยบ่ฮู้ได้นี่แม่นบ่
แม่น
คันบ่มีผู้แนะนำว่าเขาว่าใส่ผ้ามาแปะจังซี่นะ
ครับ
อันนี้อยู่ครับมันก็
ครับ
ภาพใหญ่เนาะ
ครับผม
มันก็มี ก็มันช่องอากาศเนี่ย
ครับ วัดอิหยังกับหลวงพ่อเนี่ย ชื่อวัดหลวงพ่อเนี่ย
สว่างศิลา
วัดสว่างศิลาบ้านนาล้อม
ที่เจ้าปฐม
ตำบลหัวนา อำเภอเมืองหนองบัวลำพู อุโบสถเพิ่นแล้วใหม่ๆมายามหลวงพ่อ หลวงพ่อสูง
นี่ภาพ วาดใส่ผนังของจริง
ครับผม
อีกวัดหนึ่ง นี่ปรินิพพานของเขาสิเป็นลักษณะนี้
ครับผม
ตัวนี้เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
คนละสไตล์เนาะ
คนละสไตล์